เที่ยวตลาดวังหลัง
ជួនកាលម៉ែបងប្អូនតាត់ប្រក្រងខ្មែរនៅអ៊ីวังหลังเนอะគេហៅวังหลังเนาะខាងនេះเนาะខាងនេះមកមើលថាអ៊ីวังหลังនេះមានអុយเนาะមានរបស់អុយលក់ខ្លះพอกวงខ្មែរណាឆ្លងទូមកនៅចាំទូកណែក្លេនមកដើวังหลังไปតាក់ទៅធាវខាងកុំខ្មែរណា
ตลาดวังหลังนี่ต้องอันนี้โนคางทาพระจันทร์เนาะ ประกงแฮโตทิว พระบรมมหาราชวังโมก็เลยโมคามอีท่าเรือท่าพระจันทร์และก็ โตอีที่เฮา วังหลัง ก็คาตู้แดคามนี่ก็บูนดมห้าสิบสตางค์ อันนี้คังอันนี้ทามหาราชเนาะพงแม่ทายเอามือ แต่กงแม่เดอตตีนนี่ก็คือท่าพระจันทร์นี่ก็นี่โนโนโนลือตูกเฮยนี่ตูกแดกงแม่จีนให้ ก็ เวเลียคามตูกโตนี่ก็เปรเวเลียแค่ปรำนาทีปะนะไห ตูกนี่ก็คือคาม อี แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะนี่มาดอลเฮย อัน ท่าพรานนกเนาะเฮยที่เฮาท่าพรานนกเฮยบอนแตรเนาะแต่พงมันกินสเกอร์ก็คือ คามโมฟังโรงพยาบาลศิริราชแน่นองเมียนระบอซีเจริญนะตลาดนี้แบบ พลานมาเลยแบบพงระบอโฮพง พง นมพงนมเน เจซอมเนาะเฮยเจริญนะตะเดอตะมือตลาดแต่กมงแม่โมตอละเงียเนาะกีก็เริ่มเก็บตลาดเฮ้ย
ไม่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 ถือว่าเราไม่ได้เด้อ
วังหลังนี่ก็กี่เฮาสตรีทฟู้ดเมียนชะมอสตรีทฟู้ดเลยเมียนพงมโหพงปะแอมพง บายพง นมเนเจริญนะนี่เคยกิลวนี่แต่ ยังถ่ายโมตอนละเงียละปีเนาะต้องโมปีปรึกเนาะโมหลังปรำโมงเงี้ยกีก็เริ่มเก็บเรียนเอาเฮ้ย แน่กระมงขแม่ก็เลยเคลียนบายน้ำเต้มบานโฮบายก็เลยติง ลูกชิ้นไตรทอด กีก็ลวกมาทองสามสิบบาทเลิงเนาะ นี่กมแม่โฮบจะง่ายนะ นี่นี่ก็เมียงกีกระจอบ อันนี้ก็ บุญเชิญนี่ก็แสสบาท นี่ก็บานบายโมมากระจอบ บายแด ใส่จรูอบแนกมงแม่ก็ดะนำดะ บกตีเตาเนาะ ก็มาโฮบายพังกระมงแม่เนอนี่เฮยมนุษย์เดอทิวโตปินาปิไน บ้านโฮบายเคลียนโฮบายหลังก็ติงบายมาโฮบคาง บอนกี่ออยกุยลิงอีกข้างๆตึกแม่น้ำเจ้าพระยาตรอหอย เคลียนขลังเจ้เฮยมนุษย์เดอทิวละปีเนาะ แน่ก็มือโฮบายเฮยก็ติง ติงบัตรนังเลิงตู้ท่องเที่ยวรอบนอกก็ราคาบัตรก็สามสิบบาท นี่มโนจำน้องท่าท่าเรือชมกพรานนก แต่ตู้น้องโมเฮย ตู้นี้ก็เกิดตู้นักท่องเที่ยวเนาะน้องเมียนปีเจียน กีน้องบอตัวออยมือบอนได้สำคัญสำคัญ นี่เฮยนี่โมผ่านวัดอรุณเฮยตะละเงียมือมาละออครั้งนะ แต่ตู้นี่กินนังมัดเวลีเดอราวประมงกลาปนะหอยอาราจองหมดทิวน้องแม่น้ำเจ้าพระยาในกะจิตุ โมเปรบริการบ้านในกโมกแม่ตองตะจอน้อง สถานีรถไฟลือเมฆก็คือสถานีสะพานตากสินเนาะ น้องอ้อยน้องรอบเตียนเนาะก็ไงแน่ เนื่อมไม่เอาบางผู้โอนหมดทิววังหลังก็คือทำไม่เอาบางผู้โอนคงจะชอบเนี่ยอาราบานหมดทิว มึงก็ก็แวะโมเนอวังหลังนี่ละออครั้งนะเฮแน่ก็โตเซินอากุญจันเจริญไม่เพลกดติดตามอ้อยกำลังจัดขยมกมงเขมรเดอทิวโตปีนาปีไหนกันน้องมึงก็พังเนอโตเซิน